สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการสยองขวัญตอนเช้านะครับ ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าน่ากลัวมากๆครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ มีชายคนหนึ่งไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะเช็คอิน หลังจากรับกุญแจจากหญิงสาวที่เคาน์เตอร์ เธอก็บอกกับเขาว่า ตรงทางเดินที่จะพาไปยังห้องพัก มีอยู่ห้องหนึ่ง ไม่มีหมายเลขห้อง และห้ามใครเข้าไปยุ่งกับห้องนั้นเด็ดขาด พนักงานสาวบอกกับชายหนุ่มว่ามันเป็นห้องเก็บของที่ถูกปิดตายเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอพูดย้ำประโยคนี้ให้เขาฟังหลายครั้ง ก่อนจะปล่อยเขาขึ้นห้องพัก ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ชายหนุ่มจึงทำตามที่เธอบอก พอไปถึงห้องตัวเอง เขาก็รีบอาบน้ำนอนทันที แต่ถึงกระนั้น ชายหนุ่มกลับนึกสงสัยในสิ่งที่พนักงานสาวพูดทำไมเธอถึงต้องย้ำนักย้ำหนาว่า ห้ามไปยุ่งกับห้องนั้น ในคืนต่อมาด้วยความอยากรู้ที่มี เขาจึงตัดสินใจเดินไปที่ห้องนั้น เขาลองหมุนลูกบิดประตูดู แต่แน่นอนว่ามันถูกล็อกอยู่ เขาจึงก้มลงแล้วมองผ่านรูกุญแจ ทันทีที่มองเข้าไป มีสายลมเย็นเยือกพัดผ่านรูนั้นออกมากระทบดวงตา ภาพที่เขาเห็นคือภาพของห้องนอนปกติ เหมือนห้องที่เขาพักอยู่ เพียงแต่ตรงมุมห้อง เขามองเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนพิงกำแพงโดยหันหลังให้ เธอมีผิวขาวซีดผิดมนุษย์ ซึ่งทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ หรือจะเป็นลูกสาวเจ้าของโรงแรม ชายหนุ่มได้แต่คิดด้วยความสงสัย และด้วยสัญชาตญาณ เขาเกือบพลั้งมือไปเคาะประตูห้อง แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า อย่าไปยุ่งดีกว่า ทันใดนั้นเอง หญิงสาวในห้องก็หันหน้ามาทางเขาอย่างรวดเร็ว ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก ก่อนจะผงะออกจากประตู เมื่อตั้งสติได้ เขาจึงค่อยๆย่องออกไปจากตรงนั้นอย่างช้าๆ โดยหวังว่าหญิงสาวจะไม่รู้ตัวว่ามีคนแอบดูอยู่ ในวันต่อมา ชายหนุ่มตัดสินใจกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง แล้วมองผ่านรูกุญแจ แต่คราวนี้ ภาพที่เขาเห็นคือสีแดง เขามองไม่เห็นอย่างอื่นเลย นอกจากสีแดงเต็มไปหมด ชายหนุ่มคิดว่า หญิงสาวในห้องนั้นรู้ตัวว่าถูกแอบมอง จึงหาอะไรมาปิดรูกุญแจไว้ ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกผิด ที่ทำหญิงสาวไม่สบายใจ และได้แต่หวังว่าเธอคงไม่ไปบอกกับพนักงานโรงแรมเรื่องนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงเดินลงมาที่เคาน์เตอร์ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เขาได้เจอกับพนักงานสาวคนเดิม เมื่อเธอได้ฟังที่เขาพูด พนักงานสาวจึงถอนหายใจ ก่อนจะถามชายหนุ่มไปว่า มองผ่านรูกุญแจไปแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้า จากนั้นพนักงานสาว จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนั้นให้เขาฟัง เธอเล่าว่า เมื่อนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งลงมือฆาตกรรมภรรยาตัวเองในนั้น และไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าพักที่นั่น ไม่มีใครทนความเฮี้ยนของมันได้เลยสักคน ว่ากันว่า ดวงวิญญาณจะปรากฏให้เห็นในรูปของหญิงสาวที่ตัวขาวซีดตลอดทั้งร่าง ยกเว้นดวงตาของเธอ ที่เป็นสีแดง เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ ผมอ่านไปเนี่ยผมยังขนลุกเลยนะ ตอนจังหวะที่เขาหันกลับมามองอะ จังหวะที่เขาหันกลับมามองอะตอนที่มองผ่านรูกุญแจห้องอะ โหถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะช็อกเลยนะครับ โอ้โห โรงแรมนี้นี่ถือว่าเฮี้ยนจริงๆนะฮะ โอ้โหแล้วเราไม่ช็อกตรงไหนอะ พอวันต่อมานะอีตาผู้ชายคนเนี้ย ก็ยังกล้าไปมองห้องนั้นอีกนะครับ แต่รอบเนี้ยเขาเห็นเป็นสีแดงไปหมดเลย ไอ้ตอนแรกผมก็คิดในใจว่า สงสัยพนักงานเนี่ยเอากระดาษสีอะไรพวกนี้มาแปะหรือเปล่า แต่แล้วปรากฏว่า มันมีเรื่องให้น่าช็อกอีกนะครับก็คือว่า ตอนที่พนักงานผู้หญิงอะ บอกว่า ยกเว้นดวงตาของเธอที่เป็นสีแดง เฮ้ย แล้วสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เห็นน่ะที่มองกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอะที่ว่าทั้งห้องเป็นสีแดงไปหมดอะ ไม่ใช่เธอเอาดวงตาของเธออะ มามองผ่านรูกุญแจห้องเหรอครับ โอ้ยผมเล่าไปมันยังขนลุกเลยนะครับเนี่ย แล้วสิ่งที่หลอนอีกช็อตหนึ่งเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ คือตอนที่ผู้ชายคนนี้ ไปคุยกับพนักงาน แล้วพนักงานคนนี้รู้ได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้ มองผ่านรูกุญแจห้อง นั่นนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมแปลกใจที่สุดเลย แต่เรื่องราวมันมีอยู่แค่นี้นะครับ โอ้โห ผมฟังเรื่องนี้ยังหลอนเลยนะครับผม โอเคนะครับ ไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนแล้วครับโอ้โหผมอ่านเองยังหลอนเองเลยนะเนี่ย ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ